ป้าแดดดีๆพี่น้องมื้อนี้ แดดแห้งดีนี่
ผมน้อยๆอันนี้
อันนี้ อันส้นทมกันน้อยๆเนาะไปหาตัดมาแถวนี้จนเหี่ยว กราบสบายดีและสวัสดีเด้อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวบุญก็เข้ามาน้องธง ช่วง บ่ายๆพี่น้องเอ้ยก็คือมีทางบ่เสียงน้อยเนาะเพิ่นก็ได้สั่งเสาที่จะมายึดเสารั้วนะพี่น้องเอ้ย เป็นจำนวน5เสาเนาะก็บ่าวบุญก็มานำกันก็ สิถ่ายทำให้พ่อพี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มื้อนี้น้องธงเพิ่นว่าเพิ่นสิขุดต่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าสังหารต่อออกเนาะโอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย โต อันนี้คือซีเมนต์อันกระตูบเนาะอัน ส้นห่มเพิ่นอันนี้ ที่โตพี่น้องเอ้ยมันสิส้นได้อยู่บ่อันนี้เนาะ ให้กลัวอันนาหม่องอันนา ไปหา เฮ็ดอันนาห่ม ไว้อันนา ยิงปูยิงปลาเนาะตามห้วยตามห้อง โอ้ เนี่ยนี่แหละอันนาเพิ่นเฮ็ดอันนาข้าวตะกี้เนาะยิงปูยิงปลา เฮ็ดห่มส้นเด้ตามห้วยตามห้องเอ้า ปลาโตว่าเสียงกำลังสิตัดไม้บ่เดี๋ยวนี้
สบายดีพี่น้อง
โดยสบายดีเนาะว่าเสียง
เป็น ของทงพี่น้องเอ้ย
โอ้อันเพิ่น สิมาสังหารต่อนี่เนาะ
อาสิแม่นหรือว่าเพิ่นตัด ไม้ตัดหยางหั่นแหละ
นี่เด้ สังหารเรียบร้อยเลย
เป็นอุปกรณ์
หลายต่อเติบ
โอ้
พุ่นเด้
ได้ไม่ดูแล้ว
ฮะลุงได้ยังน่ะของดีบ่น่ะ
<laughs> ผมดีไม่ดู
ฮะ ป้าโดย
เอาไปดู
เบิ่งหั่น โอ้หากไม่ดู ของดีตัวนี่
ของดีมีหน่อยบ่
ของดีมีน้อยเอาไปสั่งกิโลขายพี่น้องไว้บัดนี้
ต้องเก็บ
แกะสลักหลายอย่าง
โอแกะสลักบ่ โดย ป้าโตโอ้ แล้วล่ะวะลุง
ทางด้านนั้น
ยังเดินด้านนั้น
เอาไปท่องมัดไปทุกอย่าง
โดย โอ้ ต่อเขากำลังลงมือสังหารเนาะ <laughs> โอ้คือจะออกยากอยู่ตัวนี้เนาะ
ขาดไปเลย
ฮะ
ขาดไปเลยนี่ยังแต่ฮะทางกลาง
เหลือแต่หากกลางเพราะเป็นหากไม้ยังนี่คือเป็นยาง
กดกินเบิดโลด
บ่ลุง
จังหวะ
มันเป็นไม้ยังคือเป็นยางอันนี้นะ
มันไม่นานปะ
หึ
มันไม่นานปะ
เมียนอยู่บ่ไม้หนาด
จังหวะ
เหมือนไม้เด็บโมงบ่
นั่น
โอ้ ไปได้ห่มเพิ่นกะ เนาะเฮ็ดห่มอันน่ะ <laughs> เอาไม้ <laughs> ข้างหน่อยเดียว
แม่นบ่ไม่นาน
หืม
แม่นบ่ไม่นาน
หอมบ่กินมันหอมบ่
บ่
บ่หอมบ่ เลย โอ้ตัวนี้ถือว่าลงหลายแล้วนี่เนาะ เหลือแต่5แก้วตัวนี้ เอาใส่เครื่องตัดบ่ตัดนี่หรือว่าสิเอาหยังตัดนี่
ผ้าเอาละ
ผ้าตัดง่ายกว่าบ่
แม่น
อ๋อ ไอ้ตัวตัดไม้น่ะตัดบ่ได้บ่
มันหนามันแคบแล้ว
มันแคบ อ๋อเอาฝ้าฟันเอาเนาะ โดยมากลแต่เช้าแม่นบ่นี่
ห้ากะมา
หากะมา ต่ำอยู่เนาะในห่มเพิ่นกะฮ้อนแดดแฮงมื้อนี้แดดกล้า โอ้ไปหาทางน้องทงก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิ่นกะขังลวดน้ำ หรือว่าตะข่ายเนาะตะข่ายที่ว่าเชียงน้อยเพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี่เนาะนี่เด้พี่น้องเอ้ย อ๋อสบายดีน้องทง
สบายดี
โดยมัดลวดน้ำบ่
โดย
โอ้ ฮ้อนแดดได้มื้อนี้น่ะ บ่ได้ห่มแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
มัดฮอดไสแล้วนี่
มาตัวนี้แล้วตัวกลางก่อน
อ๋อ
สุดแล้วตัวกลางนี่
แล้วบ่ได้บ่อันตัวกลาง
โดย
อ๋อทั้งลุ่มเลยทั้งลุ่มยังอยู่
ทางลุงยังกับทางเทิง
กับทางเทิงเนาะ โดย ทางเทิงก็ต้องมัดจังซี่บ่
โดย
อ๋อ อันเอาเพิ่นมาซอยอันก้นต่อบ่
โดย
อ๋อ เพราะว่าอยากเฮ็ดตัวนี้นำเนาะ
โดยอยากเห็นให้มันแล้วเลย
เฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวเลย ฮะ
มันจึงบ่ได้มาหลายเทื่อ
โดยออกจากต่อแล้วนี่
ก็ออกไปต่อหนึ่งมุงนี่
หากออกต่อหนึ่ง
โดย
ต่อนั้นน่ะใหญ่กว่าหมู่เนาะ
โดย
ตัวอันว่าที่พ่อล่าสุดน่ะ
โดย
<laughs> จักไม้หยังเป็นยางๆแต่ว่าตอนี่ยังเป็นตอไม้ดิบอยู่เนาะ ฮ้อนดีพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ มาตั้งแต่จักโมงนี่น่ะ
ก็วังเที่ยงๆนี่แหละ
อ๋อ มาตอนแดดๆอันห่มมันบ่ได้เอามาเนาะ ใส่อันว่าพดไม้จ้ำอันว่ากางห่มกะ
โดย
โต
บ่เป็นหยังดอกเขาเดียวก็เมื่อแหละ
ก็เดียวกับเมื่อ
เฮ็ดอันนี้แล้วก็เมื่อ
<laughs> อ๋อ แล้วอันนั้นอันก้นบ่แล้วก้นตอนบ่
โดยอันนั้นเขาเฮ็ดดอกอันนะ น้องมีแต่เฮ็ดตะนางนี่แล้วก็เมื่อแหละ
อ๋อ บ่
ไปให้เขาเฮ็ดอันนั้น
ให้เพิ่นเฮ็ดอันน่ะ
โดย
อันนั้นให้เพิ่นสังหารเนาะ
โดย
เพราะว่ามื้อนี้น่ะเจ้ามีหน้าที่อันเฮ็ดอัน ลวดหรือว่าตะข่ายเนาะ มัดลวดตะข่ายพี่น้องเอ้ย โดย เดี๋ยวไปเอาน้ำเอาในมาให้เพิ่นกินก่อนซะซื้อน้ำมาฝากอยู่
โดย
ส่งสิเมื่อยฮ้อนแดด กำลังลงมืออยู่เนาะ เรียบร้อย ต้องตัดห่างมันก่อนเนาะว่าเชียงเนาะ
หักอยู่เนาะนี่เนาะ
สันบ่ได้เนาะ ต่อใหญ่แล้วเชียงไอ้ตัวนี้นะ
ใหญ่นะเนาะ
ใหญ่กว่าหมู่ ใหญ่ตัวนี้นะ ตัวนี้อ่ะถือว่าตัดง่ายอยู่แต่ว่าตัวอันหากกลางมันอย่างยากเนาะ มันแคบ
อย่างนั้นนึง
ยากอย่างนึง
มันโตใหญ่พี่น้องเนาะ
ต่อใหญ่
แล้วก็ถ้าเฮาบ่ขุดเอานี่อันตามที่ พี่น้องเพิ่นบอกมาก็ตามความเชื่อถือ ถ้ามีต่อในบริเวณที่เฮาจะปลูกเรือนปลูกซานนี่ต้องเอาออกให้เบิด ถ้าเฮาถมไปเลยนี่มันบ่ดีพี่น้อง
โดย
เหลือประมาณน่าจะ2 ตอนนี่น่ะเนาะ
สองต่อ
แต่ว่ามันใหญ่ เอาตอนนั้นน่ะสิได้ตอนนั้น
ตัวนั้นน่ะสิขาดแล้วแต่ว่าตัวนี้น่ะ
น่าจะใช้เวลาอยู่
ใช้เวลา โอ้หลายชั่วโมงอยู่เด้นี่ต่อใหญ่เนาะ
ใหญ่แล้ว
แต่ว่าตัวอันหักแสกมันน่ะยัง
โดย
ง่ายอยู่ โดยเดี๋ยวพอคุณไปเอาน้ำให้เพิ่นก่อนจ้ะเพิ่นคือสิฮ้อนเนาะ
ฮ้อนแล้วนี่บ่บุญแสบบี้อยู่นี่
แดด แสบตาวีๆอยู่มื้อนี้ว้าโต
เดี๋ยว ให้น้องทงไปซื้อไฟตังมาอยู่
โอ้โดย ต่ออันนี้ต่อ ที่ว่าขุดตั้งแต่หลายมื้อก่อนเนาะแต่ว่ายังทันออก ขาดอยู่วะ ดึง
ก็ผัดทางนี้
เอาแบบดึงขึ้นรถบ่ได้บ่ ฮะ <laughs> ฮะบ่ได้บ่ลุง
ดึงไม่ได้ดอก
บ่ได้บ่ <laughs> เอาแบบดึงขึ้นรถนะมันคือโยกอยู่
มันก็เลิกเลยมันก็เลิก
โอ้ต้องตัดอย่างเดียว
แต่ที่พูดลงอีกก็ต้องตัดตัวนี้ออกแต่ก่อนมันจะขุดลงได้
โดยอ๋อนี่อันนี้คือเขา
นะ
ต้องตัดออกแล้วก็ สิขุดลงอีกแม่นบ่นี่
โอ้มันขุดลงก็
โอ้เว้าง่ายต้องออกเบิดได้เนาะ บ่ได้ปะเท่านี้แม่นบ่
มาแล้ว
โอ
ขุดลง้อีกเดี๋ยวมันขุดยากมันกาต่อ
โดยต้องขุดลงอีกเนาะ โดย
ขุดลงก็เดือดดิ
<laughs>
หัวตัดออกมันสิง่าย
จำดูติดอะไรหัน
เอาลองเบิ่งบัดนี้ ปุ๊บ เรียบร้อยต่อนี่ แล้วก็ขุดลงอีกหน่อยนี่เนาะ
ยกไปใส่รถเลย
เมื่อเฮ็ดทาน
ไม่ทานเลย
เมื่อเฮ็ดทานบัดนี้
ไม่ต้องทิ้ง
<laughs>
มีประโยชน์นะ
เลย
เทิงขุดลงอย่างนั้นบนที่
มาหาทางน้องทงก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮงอีหลีบัดนี้ เฮ็ดตอนแดดๆพี่น้องเอ้ย มัด ลวดหนามนี่แหละนี่ น้องทงน้ำมา
ขอบใจ
โดยไปปั่นอันแบ่งกันกินเนาะ โดยก็
โดย
เรียบร้อยก็ซื้อมาบ่ครบจำพี่น้องคิดว่าน้องทงมา สองคนกับลุง ก็แต่ว่าซื้อน้ำมาเพื่ออยู่ บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย คิดว่าเพิ่นมาอันคนสองคนเนาะ
เป็นได้เป็นได้
น้ำเย็นก่อนน้ำเย็นก่อน
เอา
บัดนี้ก็สิขุดลงต่ออีกบ่นี่น่ะ
เอานะ
อ๋อ
ไม่เป็นยางบอกไม่นานบ่แม่นว่ะ
โดย
เอาแหละ
ขอบคุณนะ ขอบใจนะพี่หนุ่ม
<laughs>
นี่ก็ไม่ได้ทีมนะ ที่6 เดือนบ้านเจ้านะ
ตัวนี้น่าจะ ออก ขุดลายอยู่ตัวนี้กว้างอยู่เนาะตัวนี้เนาะ ต่อมันอันน่ะ
ต่อมันใหญ่นะครับ
ต่อมันใหญ่ <laughs> แต่ว่า เป็น ยางต่อต้นนี้เนาะ
คือไม่ละโมงว่ายางมัน
น่าจะเป็นได้อันไม้หมักได้โมงเนาะ
แม่น ยางมันนี่แม่นแหละ
ยางมันแค่ ยางมันนี่
แม่นยางมันนี่แม่นล่ะ
แม่นเด้อน่ะยางมันหักแต่
แม่นดิ ยางนี่ยางมันละโมง คันทำไมไม่หาดนี่มันสิ ยางมันสิขาด
มันไม้อันโตกินใบมันเนาะบ่
แม่นแม่นไม้อันที่ว่าอันเฮาไปอันแกงอิหยัง ใส่ส้มมันนะเอิ้นว่าหยัง ใบละโมงหั่นล่ะที่ว่าเฮาใส่อันกับ แกงเห็ดแกงฮอนหั่นนะ นี่ คำเพิ่นได้สิออกได้ตอนนี้เนาะ
นะ เราไปได้ปะ
ฮ้อนบ่
กินแนวซ่าเข้าไปแห้งซ่าไปจัง
บ่ ยังแต่หักกลางมันนะหักกลางกับขามือนี่
เมืองนี้คือบ่คุด
ให้
นี่แจนี่แล้วก็แจนี่ขาดเบิดแล้วนี่ฮะ
ตัดเรียบร้อยแล้วบ่นี่นะ
เพราะ ว่าขุดอ้อมมาเลยถมไปน้ำเลย
อ๋อ
อ๋อโทมมันได้ยังไงล่ะ
เอาเขาตัดขาดแล้วก็ถมไปน้ำเลยเนาะ เขาจะเอาตัวใหญ่ขึ้นก่อนเลย
เอาตัวใหญ่ขึ้นก่อน อันว่าหากแหนงมันนี่ค่อยว่าน้ำ
ตัวแหนงทั้งขาดแล้วขาดแล้ว
ทีหลังเนาะ อ๋อ
จังเอาดินถมไป
แม่นๆอันนี้ขาดแล้วบ่นี่
ยังตัวนี้แหละกับตัวทางกลางมัน ทางกลางหาแก้วมันนะ
ที่ต้อง ควัดไปเรื่อยๆดินตัวนี้
เขาสิ
แถวเสียวจับแง่กับพื้นมันเลย
แม่น
อันนี้ต้องตัดอันนี้ออกก่อนจึงได้เอาตัดจักแง่เขาเนาะ กับตัวนี้เนาะ
เบิดพื้นมัน
ออกมาเลย
แล้วจักตัด จะสิตัดหัก
แต่ว่าตัวอันหากไอ้ที่ว่ามันแย่ออกข้างนี่เขาตัดง่ายอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวหากพื้นหากแก้วมันเอาจักตัดยากเนาะ
นั่งเลย
อ๋อ
มันบ่กว้าง
ต้องเอาฝ้าหรือว่าขวานเนาะมีขวานอยู่แล้ววะ
มันกว้างก็ง่าย
ขวานอันว่าตัดอันหากแก้วมันนะ ผ่าอยู่แบบมัน
รวดดินเลย ขึ้นเลย
แห้งบ่ได้
ตัดลง
โดยแดดซ้ำเนาะเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ธรรมดาเนาะเคยเฮ็ดได้ ถือว่าบ่แดดปานใด <laughs> พักกินข้าวกินน้ำหรือว่ามื้อนี้นี่ว่ายังอยู่
กินแต่เช้าแล้ว
กินแต่ตอนเช้าพูได้ยังกินตอนเช้านะ
คือปลามาก้อยบ่
โอ้ก้อยปลาแซ่บแล้วฉันเนาะ
คือปลานิลมาก้อย
โดย แซ่บ
พากันลงมา
ข้าวเที่ยง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
โดย
<laughs> แต่ว่าท่านได้ก้อยบ่ปลาน่ะ ก้อยแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วอ๋อ
กันแล้วเที่ยงเลย
แล้วเที่ยงเลย <laughs> ห่มบัดบ่มาเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็มันยากอยู่
พี่น้อง
มันยาก
เอาหลายอย่างบ่มาน่ะหรือว่าจังได
ก็ เขาว่าสิแบบเอามาบัดสิเอาเมื่อบ่ได้บัดนี้เขาสิเอาอัน พื้นขึ้นรถบาดนี้
อ๋อ เพราะว่าเอารถอีแตนมาเนาะ อีแตนมาเอาฟืนอันน่ะเมื่อกองทาน
เก็บมาน้ำ
เก็บมาดังบ่
ยังแน่ยังแน่เอาดี
ต้องเอาดินออกก่อน
ขึ้นกระสอบดี
ตัดตัวนี้ออกเลยคือ จวดทางล่างเลยเนาะ ป้าแดดดีๆพี่น้องมื้อนี้ แดดแห้งดีนี่
ผมน้อยๆอันนี้
อันส้นทมกันน้อยๆเนาะไปหาตัดมาแถวนี้จนเหี่ยวไปจนล้นมาเลย อันว่าอันเฮ็ดตูบอันว่าอันหม่องส้นนั่นก็น้อยๆเนาะ ให้กลัวอันน่ะหม่องอันน่ะเพิ่นเฮ็ดอันน่ะ หยังนางเพิกปลาบ่ ทิมห้วย
นางตึกเบ็ด
แม่นแม่น <laughs> เคยเบิดคือกัน เลย มานั่งห่มอันน้อยนึงกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแดดแห้งอยู่อะ เดี๋ยว จักหน่อยเพิ่นก็สิไปมัด อิหยังตะนางอีกเนาะพักเมื่อยบัดอันบ่มีหม่องชวนห่ม <laughs> โอ้นี่ว่าน้ำมากินนะ
โดย
ปั๊บป้าน้ำกะบ่มีน้ำแข็งบัดนี้
มันละลายไปแล้ว
มันละลายมันเปื่อยมันร้อนเนาะ
โดย
มันแดดแห้งมานี่ป้าพี่โต อันโฮมบัดบ่ได้เอามาบัดสิเอาเมื่อบัดยากเนาะมัน อันรถไถนี่เพิ่นสิใช้ฟืนเมื่อ
โดย
โอ้ โดย อันข้างนั้นแล้วบ่แล้วข้างสองฝั่งเนาะข้างฝั่งนี้น่ะมัดแล้วเรียบร้อยแล้วบ่ฝั่งนี้
ภาคนี้เรียบร้อยไปแล้วยังเหลือแต่ภาคนั้นมัดแล้วแล้วก็แล้วดอกแล้วก็มาใส่ตัวนี้ก็มัดแล้วก็เรียบร้อยเมื่อ
แต่ว่าอันตอนนี้ให้เพิ่นสังหารเลย
โดย
อ๋อ ตอนแรกมันมาใหม่บัดนี้
ตอนแรกนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิได้มาหรือบ่คันว่า ขุดอันนี้ต่อดีแล้วแล้วก็
บ่ได้มา
มีแต่สิเมื่อขวัดทาน
ขอทานบัดนี้
โดย
โอ้หมดเบิดเรียบร้อย
โดย
โอ
ขวัดออก้แล้วได้ครึ่งหนึง
คอดแล้วบ่ซะ
โดย
แต่ว่าท่านได้ให้ใช่กระสอบ
โดย กระสอบยังบ่มียังไปหากระสอบนะ
โดย กระสอบยังบ่มีไปหากระสอบอยู่ โอเคจะเนาะกะจังใดก็ให้ทั้งน้องทงเพิ่นไปมัดหัวต่อกันพี่น้องเอ้ยฮ้อนแดด ว่าบุญก็ฮ้อนแดดพี่น้องบ่มีหม่องส้นน้องทงบ่เอาอันส้นห่มมาเนาะ โดยป้าคือสิเป็นรถสาวบุญพี่น้องเอ้ยกำลังมาเพิ่นก็ โดยเพิ่นก็มาตอนแดดๆคือกันเนาะ โตจังได๋กลับกันเด้อซั่นเด้อ
พอดี โดย
โดยสิไปกินกระปุ้นต่อแล้วสิไปกินนำกันบ่ หิวข้าวแล้วนี่
ก็ยันบ่ได้ไปดอกยังเวียกยังบ่แล้วอยู่ไปบ่ได้ ต้องให้มันแล้วก่อนจึงไป
<laughs> โดยคำว่านั่นก็สิไปกินนำกันนะ อ้ายก็จะกินข้าวแล้วมันบ่าย 2แล้วจังนี่เนาะ
โดย
โดยจังได๋อ้ายไปหากินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้โดยสบายดีทั้งน้องทงเนาะโดยสบายดี
โดย สบายดี
โอ้ยสาวบุญเพิ่นก็กำลังเดินทางมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้เพิ่นก็ แดดมันร้อนเนาะ อยู่ไสเด้นี่
อ้าวสบายดีบ่าวบุญ
โดยสบายดี
โดยโดยโดยสบายดี
ป้าโดยสบายดีเนาะ
คือบ่ซื้อหมวก
เอ้ามันเฮ็ดได้ไดซะเงินบ่พอ
ฮ้อนบ่
มันร้อนนี่เงินบ่พอ
ข่อยฉลาดได้ข่อยซื้อหมวกมา
เจ้าซื้อให้ข่อยแหน่เพื่อข่อยหน่อยกว่า
มีใบเดียวนี่บ่ตรงนี้ยังบ่มี
ขนาดข่อยยังบ่มีนี่
<laughs>
เอ
มาช่วงแดดๆเนาะมื้อนี้
แม่มาช่วงแดดตั้งแต่ว่าสิบ่ได้มาแหละ
มาช่วงแดดบ่มีห่มเนาะ
อ๋อ
พอดีแม่เพิ่นขึ้นมาเอาน้องน้ำขิงพอดี
บ่อนเพิ่นเนาะ
โดยบ่บุญก็สิไปหากินข้าวกินน้ำแล้วหิวข้าวแล้วบัดนี้
ข่อยไปนำบ่ได้บ่ข่อยก็หิวกัน
อยาก กินข้าวปุ้นได้เจ้าสิไปนำอยู่บ่
สิไปกินอยู่ไส
ไป
อยู่นี่แล้วนี่แถวอันพระธาตุอิงหังนี่
โอ้ยข่อยไปกินน้ำเด้อ
ไปอยู่บ่
ไปไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวข่อยสิสั่งถ่าเด้อ
โดยโดย
โดย
มาหาน้องธงก่อน
สั่งไว้ถ้าชื่อบ่ได้เด้จ่ายพร้อมได้บ่บุญเด้
โดย จ่ายพร้อมบ่
แม่น
โดยเดี๋ยวบ่บุญสิเลี้ยงดอกเนาะมันบ่แพงก่อมันนี่
โดยโอ้ยขอบใจละลาย
มันบ่แพง
ล่วงหน้าแล้วบ่บุญเด้อ
มันถ้วย 10,000 ก่อมันนี่ถ้าหลายกว่านี้บ่บุญก็บ่มีเงินซื้อ
แล้วหรอบ่แล้วหรอบ่เจ้านะ
โดยแล้วข่อยกลับก่อนเด้อซั่นเด้อหากินข้าว
กลับก่อนนะวันนี้บ่ต้องมีที่ด้วยรถไปเนาะ
โดย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็บ่บุญก็สิต้องไปหากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะบ่บุญก็มาอัปเดตหรือว่ามา ส่งเสากับบ่าวเชียงน้อยเนาะโดย สุดท้ายนี้เนาะบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องกันเบิดจุกุทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณา บ่าวบุญมาโดยตลอดเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวบุญขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่า ครับไว้พ้อไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญจะต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุทุกคนเนาะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันแดดแฮงมื้อนี้เนาะสบายดี